พิชญานะครับ รับต่อไปกับพี่น้องซีตินรภานักปะเป็นหลังกระดองของเขานับเป็นกวางให้พอกันคืนไป เอาใจสำหรับพี่น้องมันกกโพนะครับเพื่อนรักนะครับจากสติทุกที่ที่นะครับ
ฉันตัดสินใจเดินถอยออกมา จากปัญหาเรื่องรักสามเศร้า คลำอกข้างซ้ายพูดกับหัวใจเบาเบาคนมาทีหลังอย่างเราไม่มีสิทธิ์ฝันนั่นคือเรื่องจริง ถึงแม้ต้องนอนกินก่อนน้ำตาก็คุ้มค่าที่ตัดสินใจ เพราะทำถูกแล้วถึงแม้ต้องเจ็บเพียงใดถ้ารักมันทำร้ายใครก็เลือกจะไปให้ไกลดีกว่า ฝากคำอำลา มากับสายลมเงางามจากคนเคยรักแฟนเขามีความในใจอยากให้รู้ว่า นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำที่ยังค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น เมื่อรักสามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิงคือสิ่งที่ควรรักษาส่งรอยยิ้มทางน้ำตาชาติหน้าคงได้พบ
ครับพี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ้มพิชญานะพี่น้องเนาะสุดๆนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องมันก็บอกทุกท่านนะครับ
ฝากคำอำลา มากับสายลมเงางามจากคนเคยรักแฟนเขามีความในใจอยากให้รู้ว่า นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำที่ยังค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น เมื่อรักสามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิงคือสิ่งที่ควรรักษาส่งร อยยิ้มข้างน้ำตาชาติหน้าคงได้พบกัน แม้นมีวาสนา ชาติหน้าคงได้รักกัน ขอบคุณค่ะ ค่ะกราบสวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขสุขคนกันแล้วกันจ้ะอ่ะต่อด้วยตำแหน่งที่ไม่ต้องการ เอามาจากไหนคะ ค่ะ
ครับวันนี้จะให้ผลงานเพลงอีสานนะครับจาก